สวัสดีครับ ผมนายรวินท์นิติ หาญรุ่งสิงห์ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิทยาชั้นเรียนในหัวข้อการพัฒนาผลการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยเรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์โดยใช้ชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่งห้อง บี ซี หนึ่งทับห้า แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประสงค์ในการวิจัย หนึ่ง เพื่อพัฒนาชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้เรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่งห้อง บี ซี หนึ่งทับห้า แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพ แปดสิบต่อแปดสิบ สอง เพื่อเปรียบเทียบผลการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยเรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์ ก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้กิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่งห้อง บี ซี หนึ่งทับห้า แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยเรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์โดยใช้ชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่งห้อง บี ซี หนึ่งทับห้า แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น ชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้เรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์ ตัวแปรตาม หนึ่ง ผลการเรียนรู้ทางการเรียน สอง ความพอใจของนักเรียน ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่ง แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สองร้อยสี่สิบสี่ คน ซึ่งกำลังศึกษาในรายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย กลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยคือ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่ง ห้อง บี ซี หนึ่งทับห้า แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่สิบเอ็ด คน ได้มาจากการสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงหนึ่งห้องเรียน เลือกจากนักเรียนที่กลุ่มเก่ง กลุ่มกลาง กลุ่มอ่อน เพื่อก่อให้เกิดความเหมาะสมในการวิจัย ภาพบรรยากาศการเรียนรู้ หนึ่ง มีการทดสอบก่อนเรียน ภาพที่สองนะครับ ระหว่างทำกิจกรรมในการเรียนรู้ และสาม ทดสอบหลังเรียนครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางที่หนึ่ง แสดงผลค่าประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้เรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่งห้อง บี ซี หนึ่งทับห้า แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี โดยมีทั้งหมดสามหัวข้อ หัวข้อละ ยี่สิบ คะแนน จากตารางที่หนึ่งพบว่าผลของการหาค่าประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้เรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์ระหว่างเรียนนั้นมีค่าประสิทธิภาพ อี หนึ่ง เท่ากับ แปดสิบสองจุดแปดศูนย์ และหลังเรียนโดยใช้ชุดค่ากิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้มีค่าประสิทธิภาพ อี สอง เท่ากับ แปดสิบสามจุดเก้าศูนย์ แสดงว่าชุดกิจกรรมที่สร้างขึ้นมีค่าประสิทธิภาพ แปดสิบสองจุดแปดศูนย์ ต่อ แปดสิบสามจุดเก้าศูนย์ ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ แปดสิบต่อ แปดสิบ ที่กำหนดไว้ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากตารางที่สอง แสดงผลการเปรียบเทียบผลการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยเรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์ก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้ชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่งห้อง บี ซี หนึ่งทับห้า แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี โดยมีแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนโดยมีคะแนนเต็มทั้งหมด สามสิบ คะแนน จากตารางพบว่าผลการเปรียบเทียบผลการเรียนรู้เรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์นักเรียนมีค่าเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ สิบสี่จุดสามเจ็ด และมีค่าเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด เมื่อพิจารณาค่า ที ที่คำนวณได้มีค่าเท่ากับ สี่สิบจุดเก้าศูนย์ พบว่ามีค่ามากกว่าค่าวิกฤตของ ที แสดงว่านักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนโดยใช้ชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้มีคะแนนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางที่สาม แสดงผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยเรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์โดยใช้ชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งห้อง บี ซี หนึ่งทับห้า แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี จากตารางที่สามพบว่าผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยเรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์โดยใช้ชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้นักเรียนมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสี่ห้า เมื่อพิจารณาในในรายละเอียดพบว่านักเรียนมีความพึงพอใจมากที่สุดจำนวนสามรายการได้แก่ความเหมาะสมของเนื้อหาในบทเรียนค่าเฉลี่ย สี่จุดหกหนึ่ง รองลงมาคือความสอดคล้องเหมาะสมกับสภาพปัจจุบันค่าเฉลี่ย สี่จุดหกศูนย์ และเรียงลำดับความยากง่ายของเนื้อหาและกิจกรรมค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าหนึ่ง สรุปผลการวิจัย หนึ่ง ค่าประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้เรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งห้อง บี ซี หนึ่งทับห้า แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ แปดสิบต่อ แปดสิบ ตามที่กำหนดไว้ สอง ผลการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยเรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์หลังเรียนโดยใช้ชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้มีค่าสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า สาม นักเรียนมีความพึงพอใจที่มีต่อการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยเรื่องกระบวนการทางประวัติศาสตร์โดยใช้กิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้ในภาพรวมอยู่ในระดับมาก ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรพัฒนาชุดกิจกรรมให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน เพื่อให้เป็นสื่อการเรียนหลักในชั้นเรียน และมีพัฒนาให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ในรายวิชาอื่นๆ สอง ระหว่างการใช้ชุดกิจกรรมควรเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้อย่างเต็มที่พร้อมให้คำแนะนำแก่นักเรียน สาม การสร้างแรงจูงใจในการเรียนเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นครูผู้สอนควรศึกษาองค์ประกอบหลักที่ทำให้นักเรียนเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ข้อเสนอแนะในการศึกษาค้นคว้าครั้งต่อไป หนึ่ง ควรนำชุดกิจกรรมไปพัฒนาร่วมกับการสอนโดยใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อจะได้พัฒนานวัตกรรมของผู้ครูผู้สอนให้มีประสิทธิภาพหลากหลายมากขึ้น สอง ควรเปรียบเทียบวิธีการสอนที่แตกต่างหรือเปรียบเทียบกับกลุ่มตัวอย่างอื่น กระทบในการวิจัย ผลกระทบต่อครูผู้สอน ชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้ทำให้ช่วยลดภาระของครูผู้สอนได้ และเปิดโอกาสให้อธิบายความรู้ความเข้าใจแก่นักเรียนได้เต็มที่ ผลกระทบต่อนักเรียน ชุดกิจกรรมแบบสืบเสาะหาความรู้ทำให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าหาคำตอบได้ด้วยความสามารถของตน ตามกระบวนการทางประวัติศาสตร์